คือประเด็นเรื่องรณรงค์ Vote No เนี่ยเนาะ พี่คิดว่ามันจะกลายเป็นการเตะหมูเข้าปากหมา เป็นการฆ่าวัวประชดควายไหมอ่ะ พี่มองว่ามันจะเป็นการทำให้พรรคส้มชนะยิ่งกว่าเก่า จะทำให้พรรคแดงชนะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าพรรคแดงพรรคส้มเนี่ยเขามี เอฟ ซี ขาประจำ ไม่ว่ายังไงคนกลุ่มนี้ก็ไม่เปลี่ยนใจ ยังไงเขาก็กาพรรคแดงกับพรรคส้ม แล้วก็ไม่ว่าจะยังไงเขาก็จะไปเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นนี่ถ้าพวกเรามาพากันรณรงค์ว่าไป Vote No ให้หมด ไม่ต้องการพรรคไหน ไม่ต้องการนักการเมืองคนใด มันก็จะกลายเป็นการทำลายคะแนนของนักการเมืองท่านอื่นๆจนเกลี้ยงหมดนะ ประเทศนี้มันไม่ได้มีแต่คนชั่วทั้งหมดหรอกนะ แต่ว่าถ้าเราทำลายระบบเลือกตั้งไปด้วยการ Vote No ให้หมด ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าจะไม่มีนักการเมืองคนไหนได้แจ้งเกิดได้ เพราะมันจะไม่มีใครกล้าเพราะเราพากัน Vote No แต่ เอฟ ซี พรรคส้มพรรคแดงน่ะเขากาแน่นอน เพราะฉะนั้น เอฟ ซี พรรคส้มอาจจะเหลือไม่ถึง สิบสี่ ล้าน ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ สี่ห้า ล้าน แต่ยังไงพวกมันก็ชนะ เพราะว่า สี่ห้า ล้านน่ะเขาพากันไปกา ในขณะที่คนอื่นๆน่ะถูกพวกเราบล็อกเอาไว้ บอกว่าไม่ต้องไปเลือกตั้ง ถ้าจะไปก็ต้อง Vote No ไม่ต้องกาใคร ต้องทำลายระบบเลือกตั้ง <laughs> นะ คิดดีๆนะ ว่ามันจะเป็นการช่วยพรรคส้มให้ชนะหนักกว่าเก่า ช่วยพรรคแดงให้ได้ครองประเทศต่อไป เราทำลายมันไม่ได้หรอกนะ นี่คือระบอบประชาธิปไตย นี่คือการเลือกตั้งในระบบตัวแทน เพราะฉะนั้นน่ะยังไงมันก็ต้องมีสส ยังไงมันก็ต้องมีสว ยังไงก็ต้องมีคนเข้าไปในสภาเพื่อจะบริหารประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันรณรงค์ Vote No บล็อกทุกคนเอาไว้ มันก็คงไม่แตกต่างอะไรจากที่พวกเราเอาประเทศไทยใส่พานถวายให้พรรคส้มพรรคแดงแบบง่ายๆ เขาไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายอะไรนะ เพราะว่าเราทำลายคู่แข่งของเขาคนอื่นจนหมดแล้ว เราผลักดันเรารณรงค์ช่วยกันให้มีการ Vote No ไง